อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ น้องน้องเหมียวก็มารอหลวงปู่กลับมา นำโดยเจ้าพุ่มพวง เจ้าพุ่มพวงออกมาแล้วก็มานั่งเสริมสวย เสริมสวยตัวเองก่อนและเพื่อนๆก็มารอ อยู่หน้าวัดวันนี้ นั่งรออยู่ภายในวัดไม่ออกไปรับหลวงปู่เลย หลวงปู่เดินเข้ามาเขายัง นั่งเล่นกันอยู่ คงจะ สบายใจแล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงหลวงปู่ต้องมีอาหารดีๆมา ให้พวกเราแน่นอน เขาคงคิดอย่างเช่นนั้น สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเด็กๆทั้งหลายเป็นไงบ้างลูก นอนหลับสบายดีเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ครับ เล่นกันใหญ่เลยเล่นกันใหญ่เลย เล่นกันยังมีความสุขเล่นกัน สนุกสนานตามภาษาเด็กๆ แต่หมู่ที่เป็น แม่ๆทั้งหลาย ไม่ออกมาเล่นละ ถ้าจะคงจะนอนอยู่ คงจะนอนอยู่ เล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่เลยมีความสุขที่เนาะ มีความสุขที่นะ เล่นกันสนุกสนานครับ เด็กๆสบายดี สดชื่น สดชื่นสุขสดชื่นและวิ่งเล่นกันใหญ่แล้ว อยู่ตามต้นไม้ก็มี ปีนป่ายเล่นกันก็มี ครับ ก็นำภาพความสุขสดใสยามเช้าๆของเด็กๆมาให้ FC ได้ดูกัน ความสุขที่เขาได้ที่เขามีนี้ก็ด้วย น้ำใจไมตรีจาก FC ทุกคนทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอ ทีมงานที่คุณแพทย์คุณปอน คุณไมค์ประสานงานมา ให้กับ ทางพุทธสถานวัดโป่งชัยและที่ ต้องขอขอบคุณ อย่างมากอย่างยิ่งโดยก็คือคุณโยม คุณโยมจารี ซึ่งเป็น ชาวไทย อยู่ใน ญี่ปุ่นอยู่ในต่างแดนอยู่ประเทศญี่ปุ่นได้เป็นผู้สนับสนุน ในการเดินทางในการ ให้หมอ ให้แพทย์ มาทำหมันน้องๆ ที่แมว พุทธสถานวัดโป่งชัยและแมวที่อยู่ในป่าชุมชน ในครั้งนี้ สำเร็จไปได้ด้วยดีก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ คุณโยมจารี ไว้หน้าที่นี้ เป็นอย่างสูง และขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ที่มีน้ำใจไมตรี ให้การสนับสนุนเรื่องอาหาร หยูกยา สำหรับน้องๆแมว ให้เขาได้มีชีวิต ที่ดี มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ความสุขทั้งหลายเหล่านี้ก็ขอจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน โดยทั่วกันทุกๆท่านทุกคนด้วยเทอญ และขอขอบคุณคำ แนะนำต่างๆที่ FC ได้แนะนำมาให้หลวงปู่ได้ รู้ได้เข้าใจ ก็ขอขอบคุณทุก คำแนะนำ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านความสุขทั้งหลายเหล่านี้จงมีแด่ทุกคนทุกท่านโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ในโลกค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณคุณหมอขอบคุณคุณแพทย์คุณไมค์คุณปอน FC ทุกๆท่าน และ ผู้ที่เป็นผู้สนับสนุน คือคุณโยมจารี จากญี่ปุ่น อันนี้ขอบคุณนะลูกขอบคุณด้วยนะแม่แมวครับ น้องแมวทั้งหลายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ น้องแมวรายงานผลรายงานตัวด้วยค่ะ น้องแมวสบายดีค่ะสบายดีทุกคนเลยค่ะ อยู่กับธรรมชาติ กินข้าวกินน้ำหลวงปู่ดูแลให้เป็นอย่างดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจ้าสีทองขอบคุณครับ